ไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 55,000 โลนะคะ ตัวไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะอันนี้จะเป็นไฟออโต้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กแต่งนะคะ ขอบ 16 สวยๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ 4 จุดแม็กไลเนอร์สวยๆเลยสภาพดีมากเลยนะคะ ภายในของคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัว 4 ประตูนะคะ ยกสูงนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลย กับเจ้าคันนี้เลย Ford Ranger นะคะ 2.2 XLT ปี 2018 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยด้วยนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะตัวกระจังหน้านะคะ ก็คือสวยมากๆเลยไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะอันนี้จะเป็นไฟออโต้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กแต่งนะคะ ขอบ 16 สวยๆเลยนะคะ พร้อมยางดีสโตนนะคะ ดอกยางเหลือๆเลย แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัว มีบันไดเหยียบขึ้นให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เปิดตรงนี้เป็นโครเมียมมี คิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็น 4 ประตูนะคะ ภายในบอกเลยว่ากว้างมากๆ เดี๋ยวเราให้ดูรอยอาร์คนะคะ ทั้ง 4 ประตูเลย แล้วก็ไปดูซอกประตูกันต่อนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆเลย คันนี้เดิมๆนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตเนียนๆเลยเห็นไหมคะ นี่เลยแล้วก็ สี รอยแต้มจากโรงงานก็คือ มีให้ครบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวเราให้ดูรอยอาร์คประตูนี้นะคะ นี่เลย นี่เลยยางแน่นๆนะคะ รอยอาร์คก็คืออยู่ครบทุกเม็ดนะคะ สวยๆเลย คันนี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ใครได้ไปคือบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ ราคาดีด้วยนะคะ จะบอกให้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ท้ายสวยๆไม่เคยชนมานะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ 4 จุด มีกันชนนะคะ แล้วก็ตัวยางอะไหล่ก็คือมีให้ด้วยนะคะสวยมากๆเลย นี่ท้ายตัวแม็กไลเนอร์ก็คือไม่แพ้กันนะคะแม็กไลเนอร์สวยๆเลยสภาพดีมากเลยนะคะ นี่น็อตตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย รอยแต้มจากโรงงานก็คือยังอยู่ครบนะคะ อีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลยนะคะ มีโปร่งซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ รอบคันเลยเดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คประตูนี้กันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะเรามาดูรอยอาร์คประตูนี้นะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยแล้วก็คันนี้ชุดเครื่องมือของคันนี้นะคะ ก็คือมีให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ นี่เลยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่แล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเนี่ยแล้วก็เราไปดูรอยอาร์คประตูหน้าแล้วก็พาไปดูรายละเอียดอื่นๆต่อนะคะ นี่ รอยอาร์คประตูนี้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะ ซอกประตูของด้านนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตเนียนๆเลยนะคะ แล้วนี่สติกเกอร์เดิมจากโรงงานคืนอยู่ครบ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ สภาพดีมาก ได้เบาะผ้าสภาพดีทั้งคันนะคะ กว้างมากๆเลย แอร์เย็นๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control แล้วก็ voice control ให้ด้วยนะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้าก็คือสภาพดีไม่แพ้กันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็คันนี้มีชุดคู่มือให้ครบเลยนะคะ นี่เลย ตัว กระจกด้านบนนะคะ จะเป็นกระจกตัดแสงออโต้นะคะ มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ พวกระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งคนขับมีกระจกด้วยนะคะ มีไฟให้พร้อมนะคะ ไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 55,000 โลนะคะ ปี 18 แต่ว่าไมล์แค่นี้ถือว่าน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้านะคะ เครื่องฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลยบอกเลยว่าคานนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ คานสวยๆเลยน็อตทุกตัวอยู่ครบไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ด้านขวาก็เหมือนกันนะคะ สวยๆเลยน็อตฝากระโปรงก็เนียนๆนะคะ นี่เลยฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงนะคะจะเป็นโช้คอัพนะคะ เปิดปิดได้สบายนะคะ แล้วก็นี่เลยมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอน 100% นะคะทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วยคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 419,000 บาท แต่เราไม่ขายเราขายเพียง 389,000 บาท ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นผ่อนสบายสบายเพียง 8,000 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ยังไม่พอยังฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ ซื้อสดเราไม่เก็บ VAT นะคะ แล้วก็จะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีซีเพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตา มาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2